สวัสดีค่ะนี่อยู่กับช่องเจ๋งเป้ง Amazing นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ โรบินสันศรีราชานะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะคุณพ่อ
วันนี้ก็มีกิจกรรมนะครับสำหรับคนพิการนะครับ ออทิสติกนะครับของจังหวัดชลบุรีนะครับ วันนี้ก็มีงานแสดงสินค้านะครับของสมาคมชมรมนะครับเครือข่าย แล้วก็จะมีการแสดงของ คนพิการนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะมีพมจังหวัดชลบุรีมาเปิดนะครับ เดี๋ยว กิจกรรมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันชมกันวันนี้ครับ
ไปเลยค่ะ
อย่างในสังคม และให้ได้เห็นถึงปัญหาของกลุ่มคนพิการออทิสติกและผู้ด้อยโอกาสต่างๆค่ะ วันนี้นะคะหลายๆท่านอยู่ในสภาวะยากลำบากแล้วก็
เป็นผลิตภัณฑ์จากผ้าทอมือค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็น้องๆเป็นคนทอผ้าเป็นผืนผ้าออกมานะคะแล้วก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะมีกระเป๋ามีหมวกมีเอ่อกระเป๋าใส่แก้วนะคะก็มีหลากหลายค่ะ
อยากจะสอบถามว่านอกจาก น้องที่ทำเนี่ยนอกจากออทิสติกแล้วมีน้องมีปัญหาในด้านอื่นๆที่ที่ทำเนี่ยมีปัญหาด้านอื่นด้วยไหมคะ
ค่ะก็มีนอกจากออทิสติกนะคะก็จะมีกลุ่มสติปัญญาแล้วก็ดาวน์ซินโดรมแล้วก็ แอล ดี
ซึ่งผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนี้คือน้องๆเป็นคนทำ
อ่าน้องเป็นคนทอผ้าค่ะแต่ในส่วนของการตัดเย็บเนี่ยผู้ดูแลเป็นคนตัดเย็บ ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะบูธนี้มีผลิตภัณฑ์มากมายเลยไม่ว่าจะเป็น กระเป๋านะคะศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกจังหวัดชลบุรีอีกเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เป็น
ทองม้วนค่ะ
ทองม้วนทองม้วนกล้วยหอมนะคะขออนุญาตน้องเป็น
กลุ่ม
เป็นกลุ่มอ๋อ จังหวัดชลบุรีนะคะ แล้วก็รูปนี้เป็นรูปของท่านรอง
ท่านรองผู้ว่า จริงท่านรองว่าจะมาเปิดเป็นประธานเปิดวันนี้ก็แต่ว่าพอดี
ไส้เดือนค่ะ อันนี้เป็นงานทำถุงเท้าค่ะ
ในบูธนี้เราก็จะมี ยาดมน่ารักกันบ้างนะคะส่งตรงเพื่อคนพิการเด็กผู้สูงวัยและผู้ด้อยโอกาสแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าจริงๆน่ารักมากๆเลยราคาราคาไม่แพงใช่ไหมคะ ใบละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ดูจากฝีมือนะคะว่าตั้งใจทำมากๆโอ้โหมองมองป้ายนี้ก่อนเลยนะคะชิมฟรีค่ะ ชิมฟรีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะคุณพี่คะขออนุญาตให้คุณพี่ทักทายหน่อยว่าเรามีผลิตภัณฑ์อะไรเป็นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ก็เอ่อตัวกาแฟนะคะเป็นกาแฟคอลลาเจนนะคะ ซึ่งเอ่อจะเป็นบำรุงสุขภาพด้วยนะคะ อันนี้เอ่ออันนี้ก็คือจะเป็นของคนพิการของเราแต่ว่าเราไม่ได้ผลิตนะคะ
บูธนี้เป็นบูธของ ผลิตภัณฑ์ครอบครัวคนพิการนะคะโอ้โห สวยงามมากๆเลยอ่าเราเรียกว่าอะไรคะ
อ่าเป็น ถักลวดดัดครับเป็นงาน handmade ของ ฝีมืองานคนพิการเลย
เป็นลวดดัดเป็นงาน handmade ฝีมือของคนพิการเลยเหรอคะ นี่น้องๆเก่งมากๆเลยนะคะรถตุ๊กๆนี่มันเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยนะคะของคนพิการนะคะคุณพี่มีอะไรบ้างคะบูธนี้
มีสบู่คอลลาเจนนะคะ
สบู่คอลลาเจน
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
แล้วก็มีส่วนของน้ำหอมที่ทำจากอ่าว่านว่านสาวหลง
ว่านสาวหลง
ใช่
อุ้ยชื่อนี้
จากจากต้นนี้เลยค่ะ ต้นนี้คือว่านสาวหลงเลยค่ะ
แสดงว่าถ้าเราจะว่าเป็นชมรมแรงงานคนพิการจังหวัดชลบุรีของเราค่ะอันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะคุณพี่ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ครับผมผู้ชิพิทักษ์กรนะครับเป็นประธานชมรมครับก็วันนี้ก็นำผลิตภัณฑ์จากผู้ป่วยทั้งไอ้ผู้พิการทางสายตาแล้วก็ผู้ดูแลนะครับ มานำเสนอขายก็จะมีพวกเป็นพวกพวงมาลัยเสื้อถักที่ทำผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจาก ไหมถักด้วยมือนะครับแล้วก็จะมีตั้งแต่สินค้าหลักสิบนะครับก็เป็นพวกแคตัสฟุตบอล จำลองนะครับเป็นแบบกระถางกระจุกกระจิงแล้วก็มีเป็นพวกหมวกเสื้ออย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวเมื่อสักครู่ท่านประธานบอกว่า เป็นผู้พิการทางสายตา
ครับอายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าแล้ว
คุณแม่คะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่มองไม่เห็นเหรอคะ
ครับ
แล้วคุณแม่คุณแม่ถักเองทำไมเก่งขนาดนี้
เขามีวิชาเชิงฝีมือเนี่ยมาตั้งแต่สาวๆแล้ว ครับแล้วก็ยังมีสมาชิกที่ยังทำพวกนี้ด้วย
อ๋อเรียกว่าท่านก็ยังไม่ทิ้งไม่ทิ้งลายสมัยสาวๆแสดงว่าท่านก็จะพึ่งสายตาท่านเพิ่งมีปัญหาช่วงอายุเยอะๆนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะในบูธนี้เราก็จะมีอ่าเป็น แคคตัสนะคะพวงมาลัย
พวงมาลัยแต่งงาน
พวงมาลัยงานแต่งเราก็มีนะคะมีกระเป๋า มีเสื้อ มีเสื้อแล้วก็ยังมี
ไอ้กระเป๋าหลุยตัวนี้นี่ออเดอร์จากอเมริกานะครับเมื่อวานเพิ่งส่งไปสองสองใบ
โอ้เดี๋ยวขออนุญาตชมนิดนึงนะคะกระเป๋าหลุยนะคะงาน handmade ฝีมือคนไทยนะคะอันนี้เป็นออเดอร์พิเศษจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะโอ้สวยมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ อันนี้อันนี้น้องทรายบูธนู้นก็ซื้อไปแล้วเนี่ย แต่เขาเขาใช้ไปไปแล้วอันนี้ขอมายืมโชว์ก่อน
อ๋อ ค่ะสวยมากๆเลย
ตอนนี้ของของไม่มีแล้วครับ ของไม่มี
ค่ะตอนนี้ผลิตกันไม่ทันเลยนะคะ
ครับแล้วก็พวงมาลัยนี้ก็เอ่อ import ไป ที่ เอ่อเยอรมัน
พวงมาลัยของประเทศไทยบินไกลถึงเยอรมัน
ส่งไป เยอรมันครับ
เรียกว่าพวงมาลัยของเราโกอินเตอร์แล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์ของผู้พิการหรือว่าผู้ด้อยโอกาสเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆเลยขอบพระคุณบูธนี้มากๆเลยนะคะทำให้พวกเราเนี่ยรู้ซึ้งถึงความสามารถของคนพิการในหลายๆด้านนะคะไม่ใช่ว่าเขาพิการแล้วเขาจะทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือว่าท่านที่อยู่ด้านบนหรือด้านล่างนะคะได้ยินเสียงนี้
ครับผม
แวะเข้ามาชมกันนะคะ เอาละค่ะช่วงนี้นะคะ ขออนุญาตก่อนคนพิการต้นแบบที่อายุน้อยที่สุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้มากความสามารถและสาวน้อยจิตอาสาซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับครอบครัวที่มีเด็กพิเศษให้กับหลายๆครอบครัว
ต่อจากโครเชต์ถักจากโครเชต์ใช่ไหมคะ โอ้โหสุดยอดเลย สุดยอดเลยอ่ะ เยี่ยมเลยอ่ะฝีมือเนาะ เนี่ย เขาเรียกประสบการณ์ ซื้อกันทุกร้านไม่ค่อย เราไม่ลืมเหรอคะว่าไปเท่าไหร่แล้วอะค่ะ ลืมไหมคะเวลาถักถักอยู่อะ ไม่ลืม หูก็ไม่ได้ยิน อ๋อหูก็ไม่ได้ยินด้วยหูก็หนักเนาะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ่อลายเหรอ เอ่อไม่ลืมลายเหรอคะอุ้ยเนี่ยดูพวงมาลัยก็สวยเนาะ เออพวงมาลัยก็สวยเนาะ เออเนี่ยเนาะพวงมาลัยสวยนะเหมือนจริงเลยเนาะ เออ ในรถก็ใช้พวงมาลัยอย่างเงี้ยแต่นี่ใหญ่มากใช้พวงเล็กๆของพี่มีสองพวงเนี่ยไปซื้อมาเนี่ย นี่ก็สวยนะเนี่ย
ไม่ตายด้วยนะ
ใช่ไม่ตายไม่ต้องรดน้ำ ต้องดูแลเลยค่ะ อ่า โอ้ย
กุศลค่ะ ปันน้ำใจ เพื่อคนพิเศษจังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้น้องๆอยู่ทางไหนบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหม เออเยี่ยมมากเยี่ยมมาก พร้อมเต็มที่ใครพร้อมอยากจะดูคอนเสิร์ตแล้วบ้าง นี่อา สัญญาได้ไหมสัญญาเพื่อสนับสนุนพัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็พัฒนาอาชีพนะคะ ให้กับครอบครัวคนพิการบุคคลออทิสติก แล้วก็ผู้ด้อยโอกาสนะคะ ต้องบอกว่าในการจัดงานดิฉันเองก็ไปทั่วประเทศเลย ต้องบอกมีทั้งผู้ปกครองนะคะ ภายใต้สถานการณ์โควิดต่างๆ ที่เกิดขึ้น มีทั้งบุคคลที่บุคคลออทิสติกผู้ด้อยโอกาสที่ยังขาดโอกาสมากๆเลย พร้อมทั้งผู้ปกครองนะคะในสถานการณ์โควิดก็มีการตกงาน
สุพิทักษ์สกุล พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรี ดิฉัน นางสาวอารยาแดงแสง ในนามศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกจังหวัดชลบุรี และบริษัท
ใบประกาศเกียรติคุณแก่ผู้สนับสนุนหลักในลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
จากพลังกายพลังใจนะคะ แล้วก็พลังศักยภาพของทุกๆคนค่ะ ขออนุญาตเปิดโครงการนะคะ กิจกรรมดีๆในวันนี้นะคะ เพื่อช่วยให้ทุกๆคนนะคะได้มามีส่วนร่วมกันอย่างแท้จริงค่ะ ค่ะท่านอารยาแดงแสงนะคะ ท่านนายกสมาคมส่งเสริมและพัฒนาคนพิการไทย ท่านนายกสมาคมพัฒนาอาชีพคนพิการลพบุรีนะประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญา จังหวัดลพบุรี จังหวัดสมุทรสาครนะคะ จังหวัดนนทบุรี และจังหวัดชลบุรีนะคะ รวมถึงประธานชมรมแรงงานคนพิการจังหวัดชลบุรี และประธานชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสระบุรีนะคะ รวมถึงท่านประธานชมรมส่งเสริมการมีรายได้ของคนพิการ ท่านภาคีเครือข่ายที่น่ารักและผู้สนับสนุนทุกท่านคะ วันนี้นะคะดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาพบปะ แล้วก็มายืนอยู่ณที่แห่งนี้
เลย แล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันนะคะเชิญได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็ศักยภาพมากยิ่งขึ้นนะคะบูธต่างๆที่อยู่ทางด้านหน้านะคะก็เป็นบูธของเอ่อทางศูนย์ต่างๆนะคะทางสมาคมต่างๆเลยนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปร่วมอุดหนุนนะคะก็เรียนเชิญไปร่วมอุดหนุนตามบูธต่างๆได้เลยค่ะขอบคุณทุกๆท่านด้วยขอเสียงปรบมือขอบคุณทุกๆท่านด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆของเราด้วย
สนุกสนานกันไหมครับวันนี้ยังไงคนมากน้อยไม่สำคัญครับผมตั้งใจมามอบความสุขให้พี่น้องอยู่แล้ว
ครับผม ครับ
นานๆจะมาชลบุรี
โต๊ะจองนี่เขาจะมานั่งกันตอนไหนเขาเนี่ย ที่จองไว้เนี่ย
เขาเขากลับไปแล้วเขากลับไปแล้ว เขากลับไปแล้ว
นี่เขาถ่ายภาพเพื่อจังวะ กลับไปแล้ว ทำไมแกไม่เรียกเขาไว้บอกว่าเขามีงานกันต่อ อะไร
คุยคุยกับใครเนี่ย
คุยกับโน่น
มึง ไม่ต้องไปคุย
คุณแม่คนโน่น
คุยกันเนี่ยพวกเราคุยกันเองก็ได้
เออ
ไอ้แป้งมึงลงมานั่งเขาข้างล่างไป กูก็จะเล่นเพื่อคุยกับเขาอยู่นั่นน่ะ
เอฟ ซี กู
รู้แล้วว่า เอฟ ซี ก็บอก
เขาติดตามกู
บอกน้องครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่เล่นก่อน
ผมชื่ออะไรผม มึงฟัง
อะไร
ผมชื่ออะไร
พี่แป้งฝุ่นครับ
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
เป็นไงเออ ไม่ธรรมดานะแล้วก็ยังหน้าเหมือนกูอีกนะ
เขาชื่นชอบไงมันก็อยากให้คล้าย
ไม่ได้ชอบอย่างเดียวยังชอบทั้งตัวเลย
อะไรให้ถอดแมสได้ไหมให้เขาถอดแมสได้ไหม
หน้าหน้ายัง อะไรนะ
ให้เขาถอดแมสดิ
โอ้ยเหี้ยเหมือนเข้าไปใหญ่เลย ตาย
เออ
เขาบอกว่าเคยเห็นพี่ในทีวี
เออโอ๊ยดีใจดิ
ดีใจขอบคุณครับที่เห็นในทีวีแต่ถ้าเห็นในตู้เย็นก็วิ่งกันชิบหายแล้วครับ
อ่า เพลงขอให้จะพาจนเจอ อ๋อคิดเงินให้ได้เงิน ให้ได้
งง
เดี๋ยว
สาสา
สาวต้องลอยละคอยเอา
เชื่อผมสิ
นี่นะ
เดี๋ยวแล้วเริ่มตันแล้วเริ่มตันแล้วเริ่มตันแล้วเว้ยใกล้จะนอนแล้วใกล้จะนอนแล้ว เพลงอะไรเพลงอะไรเอาแล้ว
คนจนผู้ยิ่งใหญ่
คนจนผู้ยิ่งใหญ่
ถึงยากจนไม่ยอมคนเรียกพี่แกไม่รักแกรักเสียไม่เสียเสียใคร คนจนวัดใจคนไม่ได้รวยแต่รวยน้ำใจผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจน
เฮ้ เอาเร็วเร็ว
คนจน
ตันยัง ตันยัง
ที่หอย
ตีหอย
โอเด้เพื่อนเอ่ย
เลยกันสามสักกับจังหวะ ฟ้าฟ้าฟ้า ร่วมกันบรรยากาศอยู่หน้าเพื่อนบ้านเล่นลมเย็น ผ่าน เอาถ้าน้องไม่ตันกูจะตันแล้วคราวนี้
ไม่มีตันเลยเนี่ย ได้ทุกเพลงเดี๋ยวดิ ใจเย็น
เฮ้ยเอาเลยกูละกูลังอยากร้อง
เดี๋ยวเขาแยกมาให้กูอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้คิด เดี๋ยวคิดก่อนเดี๋ยว คิดไม่ออกเออใจเย็นรู้ เออรู้แล้ว
เฮ้รักสิบล้อรถโม
รักสิบล้อต้องรอสิบโมงแม่นิ้วโป้งกับควันใจสิบล้อ แม่รักใจต้องรอสิบล้อถ้ารักสิบล้อ ต้องรอสิบโมง
อ้าวมา หมดยัง
หมดยังเหรอ
หลวงพี่ซีจี
หลวงพี่สี่จี เอาละไอ้เหี้ย เอาละ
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 น้องหรือเรา
เจริญพร
เจริญพรญาติโยมที่มา เจริญพรญาติโยมที่มา เจริญพรญาติโยมลงไปสู่ใจวัดเจ้าที่ไหวมา วัดหลวงพี่สี่จี
เฮ้ยสุดยอดเลย
ได้ได้ ขอมา
ทำไมทำไม
ทำไม
นะครับตั้งไงนะครับ
บนไรเนี่ยบนไร
ไอ้แป้งเดียว เขาขอเพลง
แป้งตั้งเดียว
อ้าวตั้งเดียว
เต็มเดียวไปเลยพี่
จริงจังพอกันใจเดียวกันที่ต่อ
เฮ้ยอ่ะ ปิดประตูเลยปิดประตูเลย
ทำไมวะ
ทำไมอยู่จะตีแม่งเลยเนี่ย ไม่ไหวเลยเนี่ย
ที่นี้มีดนตรีใช้ดีกาบัง
ไม่ต้องมีดนตรีใช้ดีกะละมังตามชาติต่างไม่ออกหูบ้านใจ เขาร้องสุขสันต์วันที่ว่าฉันไม่สะท้อนเรื่องกับพ่อ
โอ้
พ่อเรื่องกับพ่อ ใครก็ได้บอกกูทีใครพากูมา
โอ้ กูละเหนื่อยแทนนะ แล้วมันมีเพลงของมันในสัตว์โอ้ในคลังของมันเยอะมาก
จำเพลงได้หมดเลย
โอ้โห นี่กูยังจำไม่ได้เลยนะเพลงอ่ะ
ได้
มาเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
แห่งการใจใจนี่นะแท้นี่
ใจเย็นเย็นแค่แค่เดี๋ยวไม่อี กูร้องกูร้องตามเลยนะ
ร้องตาม
กูร้องตามเลย
มึงถามอีกรอบก่อน
ก็ที่มึงฟังอย่างคุณล่ะ
ถามอีกที
แห่งการใจจริงใจนี่นะแท้มี
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีแถวนี้มีไหมเออ
มียกมือ ขึ้น หน้าเหมือนยืนอยู่ข้างหลัง ตรงนี้ชีวิตข้าจะคิดจริงจัง โอเคพอครับผมโอเคเลย
ฉลาดคุณรู้ได้ไงว่าเด็กๆฉลาดกว่าผม
อ่ะพระอะไรไม่ห่มจีวร
เออพระอะไรไม่ห่มจีวรพระร้อน
พระรามหนึ่ง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามหนึ่ง
พระรามสองเอาแล้วโอ้โหสุดยอดแล้วหยอกลูกหยีเข้าล่างแล้ว
เป็นเรื่อง
เอาแล้ว พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามสอง
พระรามสามพระรามสี่
พระอะไรไม่ห่มจีวร
ไม่เล่นเลิก
อ้าว เล่นก่อนสิเล่นก่อนสิ
เออเล่นด้วยก็ได้
เออ
ผมถอดหมวกรอพี่นะเชียว
พระอะไร
ผมดก
เออรู้ พระอะไรเข้าวัดไม่ได้
อ่ะพระลืมกุญแจ
ถูก
อ่าถูกเว้ย
ทายยังไงถูกวะ
พระอะไรกินได้
พระอะไรกินได้
เออ
พะแนงเนื้อ
อ่าพะโล้
จะตอบอยู่แล้ว
ไม่ใช่พะแนงเนื้อสุดยอดเลย
จะจะตอบอยู่แล้ว
ไอ้ ไอ้ไอ้โอ้ย
ไม่ทายก่อนแล้ว
นึกไม่ออกตีไปก่อน
โอ้